สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Sundry นะครับ วันนี้มาแนะนำการใช้งานสูตร Google Spreadsheet เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการจัดการข้อความนะครับ กับสูตรที่เป็นสูตรที่เป็นกลุ่มของ Regular Expression นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆทางช่องของเรานะครับ ถ้าท่านใดเมตตาที่จะสนับสนุนทางช่องก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ โดยการกดปุ่มรูปหัวใจใต้คลิปนะครับ หรือ กลุ่มขอบคุณนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเนาะ จะเป็นพระคุณอย่างมากเลยนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำว่าเเราจะมีการจัดการเรื่องข้อความอย่างไรนะครับ จริงๆผมพูด หลายๆคลิปที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับ ผมพูดแต่เรื่อง สูตรที่เอาไว้จัดการข้อความนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตร ที่เป็น left right middle find search replace อะไรทั้งหลายแหละนะครับ ที่ผมเคยพูดไว้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นสูตรอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่สามารถจัดการข้อความได้ ทีนี้พอมาเป็นสูตรตัว regular expression เนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นสูตรที่ advanced ขึ้นมาหน่อยนะครับ ในการจัดการข้อมูลที่มีความหลากหลายที่ข้อมูลที่อยู่ในแถวเดียวกันแล้ว มีความหลากหลายของข้อมูล แล้วเราต้องการข้อมูลบางชุดบางอย่างบางตอนอะไรไปไปใช้งานอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่น เราต้องการเอาข้อมูลที่เป็นอีเมลเท่านั้น แต่มีตัวหนังสืออยู่ด้วย หรือข้อมูลที่มีทั้งตัวเลขและตัวหนังสืออยู่ด้วยกัน แต่เราจะเอาตัวเลขออกมาคำนวณอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้สูตรแบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างในในสูตรนี้นะครับ ผมจะแนะนำผมจะทำผมจะมาแนะนำสูตร ตัวนี้ในการใช้งาน จริงๆ สูตร regular expression ในในกลุ่ม regular expression นะครับเขาจะมีสาม สามเอ่อ สาม formula ก็คือ สาม สูตรด้วยกันนะครับ แล้วก็มี syntax มากมายเลยนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาแนะนำ syntax ของการใช้ regular expression นะครับ แต่ว่าผมจะมาแนะนำวิธีการในการที่จะดึงข้อมูลในรูปแบบที่เราต้องการโดยใช้สูตร regular expression นะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าอาจจะมีสอนการใช้งาน regular expression นะครับ จริงๆ regular expression เนี่ย ในกลุ่มโปรแกรมเมอร์เขาจะใช้กันเยอะ ถ้าทำการเขียนโปรแกรมทำอะไรเนี้ยนะครับ จัดการข้อความ อย่าง Python นี่ก็ใช้ง่ายนะครับ ในในส่วนของ regular expression เนาะอ่ะมาดูก่อนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำว่าผมเนี่ยมีชุดข้อมูลแบบนี้อยู่นะครับ จริงๆเนี่ยผมมีโจทย์อยู่ว่าผมต้องการรู้นะครับ ถ้าสมมุติว่า กว้างคูณยาวเนี่ย ผมคูณกว้างคูณยาวแล้วเนี่ย ผมจะได้สามารถที่จะหาหาค่าว่า กว้างคูณยาวเนี่ยผมจะ กว้างคูณยาวความหนาเนี่ยผมจะหาค่าของน้ำหนักได้ด้วย หาค่าของตารางฟุตได้ด้วยอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเขาอยู่แถวอย่างเนี้ยมันมันมันหาไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมต้องหาวิธีที่จะตัดเขาออกมาจากกันอย่างนี้นะครับ วิธีที่เขาแยกออกมาจากอย่างเงี้ยนะครับสามอ่าสาม อย่างนี้นะครับดูนะครับยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างเช่น ห้าห้าสี่คูณหนึ่งเก้าเจ็ดเนี่ยเราจะเอาไปคูณกันตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับ เราต้องหาวิธีที่จะดึงเขาออกมาจากกัน อันนี้อันนี้ต้องใช้สูตรนะครับ จริงๆมีมีหลายสูตรที่ทำได้ก็ได้ก็มีนะครับ อย่างเช่นใช้สูตรไฟล์แล้วก็ค้นหาคำนู้นคำนี้ split ออกจากกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยุ่งยากนะครับ แต่ถ้าใช้ regular expression เนี่ยคุณจะไม่ได้ใช้สูตรเยอะนะครับ เนี่ยถ้าใช้ regular expression เนี่ยสูตรจะไม่เยอะเลยนะครับ มาดูว่าทำยังไงนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยเนี่ยทำให้ดูว่าเออเขาจะตัดออกมาจากกันยังไงนะครับ สูตรสูตรที่เราจะทำตัดข้อความออกจากกันนะครับ ก็คือเราเรามาดูหลักหลักของเราเลยนะครับ เราต้องมาดูว่าเฮ้ยหลักๆเนี่ยความที่เป็นเอกลักษณ์ของข้อความของเรามีอะไรบ้าง เอกลักษณ์ของข้อความของเราก็คือตัว x นะฮะเห็นไหมครับตัว x ที่อยู่ระหว่างตัวเลข เพราะฉะนั้นเราต้องเราได้ pattern แล้ว สิ่งที่เราต้องทำคือยังไงครับ เราต้องทำการจริงๆเนี่ยมันมีมันมีข้อมูลแบบสำเร็จรูปนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างเนี่ยยกตัวอย่างว่าสมมติถ้าคุณจะแยกเขาออกจากกันเนี่ยผมให้ดูนะครับ ข้อมูลนะครับ แล้วก็ นะครับ เดี๋ยวผมอันนี้ออกมา ถ้าเราจะแยกเขาเขาออกจากกันนะครับ มาดูนะครับจริงๆเขามีสูตรในการแบ่งข้อความนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ แต่จริงๆมันก็อาจจะไม่ไม่ได้สมบูรณ์แบบนะครับ เลือกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ไปที่ข้อมูลนะครับเขาก็จะบอกว่าแบ่งข้อความเป็นคอลัมน์ พอเรากดแบ่งข้อความเป็นคอลัมน์เนี่ยเขาจะมีตัวเลือกให้เรา เราก็จะว่าเฮ้ยเป็นมีอะไรนะถ้าข้อความเรามีจุลภาคมีเครื่องหมายเว้นวงเว้นวรรคอะไรให้เขาแบ่งก็ได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยเห็นไหมครับเขามีตัว x เขามีตัว x แล้วผมสามารถที่จะสามารถกำหนดตัวนี้เป็นตัว x นะครับ สามารถกำหนดเป็นตัว x อย่างเงี้ยนะครับ ข้อมูลเขาก็จะแบ่งออกให้เราเห็นไหมครับ แบ่งออกจากกัน แต่ว่าถามว่าเราต้องใช้สูตรนู่นนี่นั่นเยอะไหมก็เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ไม่ไม่ตอบโจทย์นะครับ เวลาทำสูตรแบบนี้อ่ะมาดูว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ สิ่งที่ตอบโจทย์ที่สุดก็คือใช้สูตร x เอ่อ regular expression นี่แหละครับ ก็คือทำยังไงบ้าง ยกตัวอย่างนะครับ มาดูนะครับวิธีทำ เผื่อท่านใดจะมีวิธีจะมี มีเวลาในมี เผื่อท่านใดจะต้องทำนะครับในข้อความในข้อมูล เพราะว่าทุกวันนี้ ตัวหนังสือที่มาจาก มาจาก สื่อที่เป็น สื่อภายสื่อที่ไม่เป็นไม่เป็นโครงสร้างของข้อมูลที่ถูกต้องอ่ะมันจะมีเยอะ อย่างเช่นพวก พวกนี้แหละพวก ไลน์ พวก Facebook พวก Instagram พวกอะไรนะครับ เวลาเราไปดึงมาจากหลังบ้านนะครับนะมาดูว่าเราทำไง เราจะใช้สูตร react นะครับ react tag นะครับเนี่ย re นะครับ re regex tag นะครับ ก็คือสูตรที่เป็น Regular Text ก็คือจริงๆ สูตรที่เป็น Regular Expression จะมี สาม สูตรนะครับ ก็จะมีทั้งที่เป็น Regex Match Regex Tag แล้วก็ Regex Place นะครับ Regex Replace อย่างเงี้ยนี่นะครับ อันนี้ก็คือหาคำหาคำ ที่เราระบุ ว่า หาคำที่เราต้องการ คำใดบ้างอะไรประมาณเนี้ยเขาถ้าเจอเขาก็จะเป็น true เป็น false ถ้าไม่เจอก็เป็น false เป็นถ้าเจอก็จะเป็น true อะไรเงี้ย อันนี้ก็คือดึงคำ ดึงคำในในใน ในที่ที่เราต้องการจะดึงออกมา อาจจะมีคำเยอะแยะปะปนไป แล้วก็อันนี้ก็คือค้นหาและแทนที่คำนะครับ อันนี้ผมจะทำให้ผมจะทำสองสูตรนี้ให้ดูนะครับวันนี้มาดูอย่างแรกเลยคือการดึงคำออกมา ก็คือผมจะดึงสอง ดึง ดึงตัวเลขออกจากกัน เพื่อผมจะเอาไปบวกลบคูณหารนะครับ ผมขอเพิ่มไปอีกแถวหนึ่งนะครับนะครับ เพราะว่ามันจะต้องเป็น สองแถวตัวเลขสองแถวเนาะ เวลาตัวทีทีนี้ มาดูนะครับ มาดูว่าทำไง ใช้สูตร Regular Expression นี่แหละครับ เดี๋ยวดูนะครับมาดูนะครับ เท่ากับนะครับ Regular extract คือการดึงข้อความออกมา เขาบอกว่าข้อความข้อความที่จะทำการ ก็คือชุดนี้นะครับ ข้อความชุดนี้ จากนั้นเขาบอกว่านิพจน์นะครับ จริงๆ นิพจน์ก็คือ syntax ของตัว Regular จะเยอะมากนะครับ อาจจะยังอาจจะยังพูดวันนี้ไม่จบนะครับ แต่ว่าผมเอาแค่ pain point ว่าเราจะเอาไอ้ตัวเลขออกจากกันยังไงนะครับ ข้อความก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะเอาใหม่นะครับ พอดีผมอ่ะ ข้อความก็คือตัวนี้ จากนั้นเขาบอกว่านิพจน์ใช่ไหมครับ เมื่อกี้มีคำอธิบาย บอกว่านิพจน์ของเขา นิพจน์ก็คืออ่า syntax ของเขาเนาะ ก็คือคำไหนล่ะ ผมก็บอกว่าอ่ะ ผมหาคำว่า x นะครับ ค้นหาคำว่า x ผมเจอ x แล้วนะครับ ดูนะครับ ผมเจอ x แล้ว ก็จะใส่จุดเข้าไป ใส่จุดนี่คือการตัวอักษรกี่ตัวอักษรนะครับ ผมเอาเป็นสี่ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ย โดยข้อความของผมเนี่ยเต็มที่ก็สี่ ตัวเลขที่ผมจะดึงออกไปเต็มที่ก็สี่ตัวเลขนะครับ เห็นไหมครับ ข้างหน้าสี่ ข้างหลังสี่ ไม่เกินนั้น เพราะฉะนั้นข้างหน้าผมก็จะใส่จุดอีกเหมือนกันครับ จุด สี่ เห็นไหมครับ ผมได้ตัวเลขแล้วนะครับ เนี่ยผมได้ข้อความออกมาแล้ว ผมก็ยังไม่นะเนี่ยผมได้ข้อความดึงชุดนี้ออกมาแล้ว จากนั้นผมจะทำการแยกชุดนี้ออกจากกัน โดยใช้คำสั่งอะไรครับ SPLIT ใช่ไหมครับ ผมก็ใช้คำสั่งจริงๆ ใช้คำสั่ง SPLIT นะครับ ก็ นะครับใช้คำสั่ง SPLIT SPLIT ก็คือมาดูคำสั่ง SPLIT เขาบอกว่าข้อความข้อความก็คือตัวที่ผมใช้ Regular เนี่ยครับเอ่อ Regular ดึงออกมานั่นแหละครับ ข้อความในชุดนี้ โดยที่ ตัวคั่นก็คือตัว x นะครับ จากนี้อย่างนี้นะครับ ผมก็กด enter เห็นไหมครับ เขาก็จะดึงข้อความออกจากกันให้เรา โดยที่เราไม่ต้องใช้สูตรอะไรมากมายนะครับ ถ้าเราต้องการให้เขา วิ่งยาวก็ใช้คำสั่ง if ก่อนนะครับ if a หนึ่ง colon a เท่ากับว่างก็ให้ว่างนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ แต่ถ้าไม่ว่างก็ให้ทำ split พร้อมกับ regular นี้ก็ shift control enter นะครับ แล้วก็กด enter เราก็จะได้ชุดข้อความข้อความแสดงว่าตัวนี้ผมยังไม่ได้เพิ่ม array ให้เขานะครับ นี่นะครับ เราจะได้ชุดข้อความที่ถูกต้องนะครับ เห็นไหมครับข้อความเขาก็จะดึงข้อความออกมาให้เรา โดยที่เราก็สามารถที่จะเอาข้อความไปใช้งานได้นะครับ เอาข้อความไปใช้งานได้แล้วอ่ะมาดูอีกมาดูอีกชุดหนึ่งนะครับ ข้อมูลข้อข้อมูลอีกแบบชุดอีกอีกชุดนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลชุดนี้ออกมาให้ดูนะครับมาดูตรงนี้เนาะอ่ะทีนี้ขึ้นข้างบนก็ได้ มาดูชุดข้อข้อความชุดนี้นะครับ ก็คือยกตัวอย่างนะครับ ผมมีข้อข้อมูลชุดชุดนี้อยู่นะครับ ชุดนี้เป็นข้อมูลที่ได้มา แต่เผอิญเนี่ยเห็นเห็นเห็นวงเล็บปีกเขาเรียกว่าวงเล็บวงเล็บเหลี่ยมนะครับ วงเล็บเหลี่ยมนี้ไหมครับ ระหว่างตัวงองูกับวงเล็บเหลี่ยมเนี่ยมันติดมันชิดกันนะครับเขาชิดกัน ผมก็แค่ต้องการว่าเฮ้ยทำยังไงเขาจะแยกออกจากกันให้เราได้ ใช่ไหมครับทำยังไงเขาจะแยกออกจากกันให้เราได้เทคนิคมีไม่มีไม่ไม่ไม่มากนะครับ เราใช้ regular ในการค้นหาคำนี้และแทนที่คำนี้ก็จบแล้ว แต่มันจะมีอยู่เทคนิคบางเทคนิคบางอย่างนะครับ เทคนิคที่ที่ทำก็ถ้าไม่ใช้ regular ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ใช้ regular ก็ได้ อย่างแรกก็คือเราต้องทำการแยกเขาออกจากกัน แล้วก็จอยเขากลับเข้ามาใหม่ ถ้าสูตรที่ไม่ใช้ regular จะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ก็คือเราก็ split ออกมาก่อนนะครับ split เขาข้อความก็คือชุดนี้นะครับ จากนั้นตัวคั่นล่ะครับ ตัวคั่นแล้วก็เป็นนี่ตัวนี้ ตัวนี้คือตัวคั่น เห็นไหมครับ อันนี้คือตัวคั่น จากนั้นเขาก็จะ split ออกมาจากกัน เห็นไหมครับ พอ split ออกจากกันเราก็มาจอยเขาเข้าหากันใหม่ โดยที่การว่าเท่ากับ TEXTJOIN นะครับ TEXTJOIN อ่า TEXTJOIN TEXTJOIN เขาบอกว่าตัวคั่น ตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้ระหว่างสองอันเนี้ยเราผมจะเอามาจอยกัน ตัวคั่นก็คือผมจะใส่ตัวปีกวงเล็บวงเล็บเหลี่ยมนี่แหละเข้าไปนะครับ พร้อมกับช่องว่างอย่างนี้นะครับ แล้วก็ชุดของข้อไม่สนใจค่าว่างก็ t t r u เนาะ t r u e true ก็คือให้ไม่สนใจค่าว่าง จากนั้นข้อความก็สองชุดนี้นะครับ ผมก็เอาสองชุดนี้มารวมกัน นะครับเขาก็จะได้ แบบนี้โดยที่มีช่องว่างแล้ว แต่จริงๆแล้วเราทำแบบนี้ก็อาจจะนั้นเราก็ต้องเอาสูตรนี้เข้าไปอยู่ด้วยกันกับสูตรนี้ไปเลยก็ได้นะครับ เพื่อความสวยงามของสูตรนะครับรอ split ออกมาแล้วเราก็ TEXTJOIN ใหม่ เราก็ TEXTJOIN เขาตัวคั่นตัวคั่นก็ใช้ตัวเดิมกลับมากลับมานะครับ จากนั้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไม่สนใจค่าว่าง ไม่สนใจค่าว่างก็ true นะครับแบบนี้นะครับ แล้วกด enter เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะห่างเนี่ยจากที่ห่าง ทีนี้อันนี้คือวิธีการที่หนึ่งนะครับ มาดูวิธีการที่สองนะครับ วิธีการที่สองก็คือการใช้ regular expression นะครับ ก็เป็นตัวนี้อาจจะเป็น ตัวนี้นะครับ regular replace ก็คือเราเหมือนกันครับ เช่นเดิมครับ ข้อความผมบอกว่าเอาข้อความชุดนี้ นะครับ แต่สูตรเขาจะน้อยกว่านะครับ สูตรนิพจน์ ผมก็ค้นหาคำนี้เหมือนเดิม นะครับ ค้นหาคำนี้ นะครับ ดูนะครับ ทีนี้ถ้าผมกด enter ปุ๊บอ๋อโทษที ข้อความโทษทีนะครับ เอาใหม่ใหม่ หานิพจน์นะครับ นิพจน์ผมผมค้นหาคำนี้นะครับคำนี้เนี่ยเอ่อจริงๆมันเป็น ตัวพวกพวกวงเล็บพวกเอ่อ เอ่อสัญลักษณ์ต่างๆ star จุด แล้วก็วงเล็บเหลี่ยมพวกอะไรพวกนี้นะครับเขาจะเป็น syntax ของคำสั่ง regular expression เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการค้นหาคำนี้จริงๆนะครับ โดยที่ระบุว่าเขาเป็นตัวอักษรนะ ไม่ใช่เป็นเป็น syntax ในการค้นหา เราต้องใส่ เครื่องหมายตัวนี้นะครับ เครื่องหมาย ตัว ตัว backslash ให้เขานะครับ อ่ะทีนี้เราบอกว่านิพจน์เนี่ยก็คือค้นหาคำนี้แล้วนะครับ จากนั้นเราบอกว่าเราจะแทนที่ด้วยคำอะไรนะครับ เพราะผมมันเป็นการ replace เนาะ ผมก็แทนที่ด้วยคำนี้เหมือนเดิมนะครับ แทนที่ด้วยคำนี้แหละ นี่ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่ใส่ตัวนี้แล้วก็เคาะไปทีหนึ่งครับ นะครับ สูตรก็จะประมาณนี้ ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ทำสูตรเยอะอยู่นิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้แค่สูตรเดียวนะครับ ก็คือการค้นหาคำคำนี้นะครับ แล้วก็แทนที่ด้วยคำคำนี้โดยมีคำมีช่องว่างเพิ่มเข้าไป อันนี้จะง่ายกว่านะครับ ในการใช้ใช้สูตรสูตรนี้นะครับ มาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างว่า นะครับ ดูวิธีหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมมีข้อความชุดนี้อยู่นะครับ แต่ผมต้องการต้องการ ดึงนะครับ ดึง ข้อความที่ไม่ใช่ ที่เป็นตัวเลขอย่างเดียว หรือว่าเป็น เป็นแต่ตัวหนังสืออย่างเดียวอะไรเงี้ย ผมก็ดึงได้นะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้ จริงๆเนี่ยเราทำทำ left right เนี่ยมัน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 ก็ไม่ได้นะครับบางทีไอ้ตัวนี้มันอาจจะมีเพิ่มเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะไม่ไม่ไม่ ไม่ทำทำ left ไม่ได้ เพราะว่าตัวอักษรตัวนี้เยอะกว่า เพราะฉะนั้นการใช้ regular expression ในการดึงเอาเฉพาะตัวหนังสือออกมา มันมันมันก็ทำได้นะครับ ดูนะครับ ดูดูดูคำสั่งนี้นะครับ re นี่นะครับ ข้อความผมว่าข้อความชุดนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็บอกว่าผมจะเอาเฉพาะตัวหนังสืออย่างเดียวนะครับ ก็ใส่ ปีกาเหลี่ยมนะครับ ปีกาเหลี่ยมตัวนี้จะเป็น syntax ของเขาแล้วนะครับ ไม่เหมือนเมื่อกี้นะครับ ไม่เหมือนตัวนี้ ตัวนี้เป็นถ้าเราทำ backslash แสดงว่าเราจะต้องค้นหาคำนี้จริงๆ แต่ใส่ปีกาเหลี่ยมนี้นั่นเป็น เป็นหลักไวยากรณ์ของเขานะครับ ในวงเล็บนี้เป็นคำใดที่เราจะค้นหา นะครับ ผมก็บอกว่ากอไก่ กอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้วกันนะครับ ถึงฮอนกฮูกอะไรอย่างนี้นะครับ กอไก่ถึงฮอนกฮูก ใส่จุดนะครับใส่จุดเข้าไปแล้วก็บวก อ่าตัวทีบวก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  ใส่จุดนะครับ นะครับ แล้วก็บวก ใส่จุดก็คือตัวอักษรใดๆ กอไก่ถึงฮอนกฮูกตัวใดก็ได้ จุดก็คืออันตัวอักษรใดๆก็ได้ บวกก็คือทั้งหมด นะครับ ทั้งหมด ก็จะได้ตัวนี้มานะครับ พอผมกด enter นะครับ ดูนะครับ พอผมกด enter โทษทีนะครับ ผมยังไม่ได้ปิด อ่า ผมกด enter ปุ๊บ เห็นไหมครับ ผมก็จะได้เฉพาะตัวอักษร จริงๆ ดึงมาเราไปดึงเฉพาะตัวภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ก็ A ถึง Z A เล็ก A ใหญ่อะไรประมาณนี้ ดึงมาได้เหมือนกันนะครับ เช่นตัวนี้เนี่ยทำอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ย A ถึง Z แล้วก็ A ถึง Z อะไรประมาณนี้นะครับหนึ่งถึงศูนย์ถึงเก้าอะไรเงี้ยนะครับ ให้อยู่ในอย่างนี้นะครับ เขาก็จะไปดึงเอา A เล็ก A ใหญ่ ศูนย์ถึงเก้ามาให้เราอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าจะพูดเอาแต่สมมุติเราจะเอาเฉพาะศูนย์ตัวเลขอย่างเดียวนะครับ เราก็ใส่ ใส่แบบนี้แล้วก็ศูนย์ถึงเก้า ศูนย์ เก้า อะไรอย่างนี้นะครับ นะครับ ก็ได้นะครับ หลักการของการใช้ Regular Expression ก็จะประมาณนี้นะครับ ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็คือในเรื่องของ syntax ของเขานะครับก็มีมีทั้งต่างชาติที่ทำคลิปไว้และคนไทยก็ทำไว้หลายท่านเหมือนกันนะครับ ไปอ่านให้เข้าใจนะครับ ถ้าจะให้ intelligent จริงๆ ก็ไปหาดูคลิปวิดีโอของต่างชาตินะครับ เขาจะ intelligent มากนะครับในการในการประยุกต์ใช้งานนะครับ อันนี้ผมก็แค่ดึงมาเป็นบางบางบาง syntax เพื่อที่จะดึงข้อความออกจากกัน ในกรณีที่เราต้องการ ทำให้ช่องว่างเขาห่างออกนะครับไอ้ทำตัวนี้ให้ห่างช่องว่างออกก็ใช้อย่างนี้นะครับ ก็จะได้ละนะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะดึงเฉพาะตัว หนังสือออกมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราก็ระบุว่าตั้งแต่กอไก่ถึงฮอละฮูกอะไรนี้เขาก็จะออกมาให้เรานะครับ อันนี้คืออีกอีกอีกประเด็นหนึ่งนะครับสำหรับ Regular Expression นะครับ แล้วก็ในการที่เราจะดึง ตัวเลขออกมาคูณกันก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ สูตรก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ สวัสดีครับ